สวัสดีค่ะนี่กะ กลับมาฮอดบ้านนะคะ ขนมของแม่ละอองดาวนะคะ เพิ่นเอามาฝากเมื่อวานนี้หนูก็บ่ได้อยู่นะเพิ่นฝากไว้กับยายกลมกับน้องวีนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณแม่ละอองดาวนะคะ แม่ ค่ะเดี๋ยวหนูก็สิเอาไปแจก เดี๋ยวพรุ่งนี้สิเอาใส่บาตรนำเอาไว้ใส่บาตร ค่ะพระจากองค์ พระเมื่อเช้านี้เพิ่นมาองค์เดียวนะคะ แต่หนูก็บ่ทันเมื่อเช้าบ่ได้ทายใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่กันค่ะ แล้วก็ขอบคุณเสื้อของแม่ ดวงรัตน์นะคะ แม่ เสื้อกันหนาวนะคะกราบขอบพระคุณแม่เนอ ค่ะ สวยงามมาก ค่ะกราบขอบพระคุณแม่ดวงรัตน์นะคะ เสื้อกันหนาว ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเอาขนมไปแจก ให้ยายก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเขาเหลือไว้ใส่บาตรตะมอกกินไปแล้วอันนึง เดี๋ยวเราก็ใส่บาตร แจกหลายๆคนนำกินบ่เบิดค่ะมันหวาน ค่ะถุงนึงมีหาห่อนะคะ อยู่ไหน กลับแล้วเหรอ เอา ค่ะ เอาไหนว่ามาอยู่ อาเบะประเภทมือเหรอบอ ประเภทมือแหละ
นี่นี่แหละ
ฮะ
นี่แหละ
อันนี้ให้ยายกลม ขนมแม่ละอองดาวนะแม่ เอาไว้กินมันหวานนะ
เออ อยู่ดีไม่แห้งเกิดมาใกล้ก็ยามก็เลยเด้อ ถึงเงินได้มาตามที่ตามรำชอบเต็มเช่าก็ขังรถมาข้ามมือดูอยู่ดีทุก สนุกสบาย
สาธุ เอามาเมื่อ
ได้
ค่ะ
ฉีดยาเลยได้
อ่ะยายเอามากิน
อ่าขอบคุณหลาย
คนละถุงเดี๋ยวเอาไปให้อันหมอถุงหนึ่งป้า ค่ะ ก็เลี้ยวหาอยู่ไปใส่ ออกไปตามแล้วก็เลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ เอฟ ซี ฝากมาเมื่อวานหนูบไดอยู่เฮือน ย้อนแสง
แต่แพงลูกมันน่ะ
ค่ะ
เหมือนบ่
อ่ะ อ่ะมีขนมมาฝากห่อหนึ่ง
จากเอฟ
แบ่งกันกิน
ซี
มาเมื่อวานหนูเขาไปได้อยู่เฮือน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ หนูนึกว่าพากันเฮ็ดหยังผู้ใหญ่กับผัวผู้ใหญ่กับลูกผู้ใหญ่ <laughs> หนูนึกว่าพากันไปเฮ็ดหยัง
มีผู้ใหญ่แล้วก็ผัว
คุณขยะให้ค่ะ
ขุดหลุมขยะให้
ผู้ใหญ่แล้วก็ลูกผู้ใหญ่
เออทั้งแม่ทั้งโลกเลยนี่
อ่ะค่ะ คุณยาย หวาน
แดดมานี่แดดฮ้อนแฮง
ยังฝั่งป้าถอนยังไม่ขุดป้าถอนมีหรือยังถังขยะเปียก
ตะมอกเอาไว้ไหนไม่รู้เดี๋ยวยังมันนี้ไม่พร้อม
ขุดหรือยังคะขุดเลยนะคะ จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้
โอ้บอกตะมอกเลยเดี๋ยวตะมอกมาหนูไม่อยู่
เอาถังมาจะขุดให้
ทางตะมอกเอาไว้ไหนไม่รู้
อ่ะขุดไว้แล้วเข้ามาเอาลงเด้อเอาลงเด้อ
จะจะประขุดมุมไหน
ขุดใส่ต้นไม้ตรงไหนก็ได้ที่เราคิดว่าจะเทได้
<laughs> ที่บ้านหนูเต็มแล้วอ่ะ
ถ้าไม่มีจริงๆ
จะขุดหลังบ้านบ่
ตรงไหนก็ได้ นี่ตรงนี้ขอบตรงของไอ้
เออเดี๋ยวให้ตะมอกขุด
ขุดนะ
อืม
ขุดนะเดี๋ยวเขามาตรวจนะบ้านอยู่ริมถนนน่ะ
อืมได้การ
เขาจะตรวจริมถนนก่อน
แดดแรงมาก เดี๋ยว
เดี๋ยวแรกยังสิมาเบิ้ง
เดี๋ยวตะมอกก็มา จะยังไม่กลับหรอกเดี๋ยวตะมอกก็มา
ขุดนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะตอนเย็นจะมาตรวจ
แดดแรงมากเลย
โอเคเราบอกเหรอ
แดดแรงแรงค่ะฮอน ตอนเช้าเนี่ยก็สิหนาวนะคะ ตอนสายมาก็แดดฮ้อนฮ้อน ยังไม่ทันได้สีอยู่ข่าวหน่อยเนี่ยก็รอหมูมันซะก่อนค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ